ไปค่ะ
ไปถ่ายรูปแป๊บนึงดิ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เออ
ขยับมาไหมขยับมา
ไม่เราเอาขายยาวๆนะ
ได้ อ๋อได้ขยาวขยาว สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเราเหมือนเช่นเคยที่
ช่อง WICHU Channel
เย้บอกก่อนเลยนะคะว่าวันนี้เราอยู่ที่
พัทยา
พัทยาอีกแล้วนะคะเพราะว่ามันใกล้แล้วก็เราก็ชอบมากเนาะตัวเองเนาะที่มาวันนี้เพราะว่าเป็นช่วงหลังวันเกิดไง ก็เลยพามาเที่ยวเหมือนฮันนีมูนไปในตัวและที่สำคัญวันนี้ตื่นมาที่เปิดกล้องเพราะอยากจะบอกคุณเจนว่า
ว่า
วันนี้จะพาไปดินเนอร์หรูๆบนบรรยากาศบนเขาพระอาทิตย์ตกสวยๆวันนี้จัดเต็มการแต่งตัวไปเลยนะคะจะพาไปดินเนอร์
พี่จองไว้แล้วใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะได้รู้นะเนี่ยอันนี้พี่เจนยังไม่รู้เดี๋ยวเราไปดินเนอร์ตอนเย็นพร้อมกัน
ไม่หนูคิดว่าวันนี้พี่จะพาหนูไปแค่คาเฟ่ที่เดียวแล้วพี่บอกว่าคาเฟ่เสร็จก็จะไปเดินเล่นแค่ชายหาดแล้วก็กลับ
Wow.
มันก็ต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับวันเกิดเรามาหนีกันสองคนไงก็เลยจะคิดแล้วว่าไปดินเนอร์ด้วยดีกว่าวันนี้เป็นวันที่เหมาะมาก
จริงเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็บรรยากาศดีมากเพราะฉะนั้นจัดเต็มไปเลยนะคะมีชุดมาหรือเปล่า
มีมาแต่ว่าขอดูรูปแบบร้านได้ไหมอะหนูจะได้แบบขึ้นไปถ่ายรูปด้วยอะ
มันเป็นร้านบรรยากาศที่แบบว่าคือเป็นร้านอาหารที่อยู่บนเขา มันก็จะเห็นวิวพระอาทิตย์ตกบรรยากาศเย็นๆเห็นริมทะเลแบบกว้างใหญ่ไพศาลคือจะเห็นทะเลแบบกว้างๆมุมแบบ360องศามันดีมากเพราะฉะนั้นเจนต้องสวยที่สุดวันนี้จัดเต็มไปเลยค่ะ
Wow.
อืม
เดี๋ยวทำไมไม่ทำหน้าดีใจเลย
ก็ชุดหนูออกมาน้อยก็เราอยู่กันแค่ไม่กี่วัน
คนสวยใส่อะไรก็สวยเราต้องมั่นใจสิคะ
ก็พี่ไม่บอกหนูแต่ทีแรกหนูเอาชุดมา
อ่ะเขาจะเรียกว่าเซอร์ไพรส์หรอไม่ต้องดื้ออย่างเงี้ยเริ่มไม่พอใจไม่ไปแล้วทั้งนั้นล้มเลิกไหม
แล้วหนูจะ เอา ไปก็ได้ใส่ชุดอะไรก็ได้ใช่ไหม
เอาชุดที่คิดว่าเตรียมมาแล้วคิดว่าเอามา match กันแล้วสวยที่สุดลองดูมันต้องมีหลงมาสักชุดแหละพี่ว่าพี่เจนเตรียมพร้อมอยู่เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปแต่งตัวแล้วเตรียมออกไปดินเนอร์กันดีกว่า ไปค่ะ เอาให้สวยที่สุดเลยนะ
2 hours later.
ไหนดูซิแต่งหน้าเป็นไงบ้างคะ
ได้ไหม
ได้สิใส่ชุดอะไรก็สวยแหละเดี๋ยวค่อยไปดูเต็มตัวกันนะคะว่าชุดจะปังขนาดไหนใส่ชุดแค่นี้จะกินอาหารได้เยอะไหมล่ะเนี่ย
ทำไมอ่ะใช่ไหม
พุงจะออกปะ
ไม่หนูเขาแมวได้
ออกไหม
อ๋อที่ร้านเขาม้วนรอนหรือว่าเขาหนีบตรงนี้
ใกล้ แบบนี้ได้ละค่ะเดี๋ยวจะไม่ทันที่จองไว้นะคะ
ไม่ต้องม้วนรอนหรอ
ก็เดี๋ยวจะไม่ทันพระอาทิตย์ตกนะเราไปดูวิวด้วยนะ
หรือว่ามัดผมดิ
อย่างนี้ก็สวยแล้วค่ะมั่นใจหน่อยถ้าเกิดหนูม้วนผมอีกทีก็นู่นแหละสั่งไลน์แมนมากินก็ได้
ทำไมเกินไปปะ
นานไงผมหนาว่างั้น
แป๊บเดียวเองเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยทาปากก็เสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวพี่ไปรอ ทุกคนตอนนี้พี่นารอพี่เจนแบบนานมากหัวสมองเลยแล่นแป๊ดแล่นแป๊ดแต่ว่าเราต้องหาผู้ช่วยเอาคืนการรอนานๆแบบนี้ไม่โอเคเราต้องดัดนิสัยซะหน่อยพี่เว พี่จ๋า
อะไร
ช่วยพี่หน่อยสิ
ช่วยอะไร
ก็วันนี้ที่บอกไว้ไงว่าพี่จะไปดินเนอร์กับพี่เจนแบบว่าฮันนีมูนกันน่ารักน่ารักแบบว่ามื้อวันเกิด
จะ 6 โมงแล้ว
ใช่ไง แต่งตัวตั้งแต่บ่ายสาม
นัดร้านกี่โมง
5:30
กะว่าจะไปถ่ายก่อนตะวันตก
ใช่จะไปแบบว่าวิวสวยๆ
แล้วสรุป
จองไว้5:30จะ5:30แล้วยังไม่เสร็จคงสวยสุดในร้านแล้วล่ะก็เลยแบบหัวสมองมันก็เลยแล่นไง
ยังไง
อ่ะก็กะว่าแต่งตัวนานนี้นะไปดูเดี๋ยวจะบอกหลังกล้องว่ายังไงให้ทุกคนไปตามดูนะคะว่าการเอาคืนคนแต่งตัวช้าแบบเนี้ยจะทำยังไง
หนูเกี่ยวด้วยอีกแหละทำไมเวลาทำเรื่องชั่วๆพี่หลานต้องลากน้องเข้าไปด้วยอ่ะ
เดี๋ยวบอก นิดนึ ง ก็หน้าหนูมันได้เรื่องแบบนี้
อุ้ยแรงนะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าให้ทำอะไรไม่ใช่ตลบหลังนะคะ
ไม่ใช่แอคซิเดนนะคะ
อ๋อโอเครู้เรื่อง
เดี๋ยวเราไปรอดูกันค่ะว่าแผนของพี่นาจะเด็ดสะเดี่ยวขนาดไหนไปค่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขียวไปเลยค่ะเพราะว่าชุดคลิปนี้คือเจนนะเอาชุดมาน้อยมากๆเลยเพราะว่า
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
พร้อมไปยังเพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันเวลานะคะ
ก็บอกคนดูก่อนไงว่าตอนนี้ได้ใส่ชุดนี้เปลี่ยนชุดแล้ว
ต้องยืนไหมโชว์หน่อยไหมโอ้
เขียวไปเลยค่ะเราเกิดวันพุธใช่ไหมวันพุธก็ต้องเป็นพุธสีเขียว
หมุ นสวยมา ก สวยมากค่ะ โอเคไปพร้อมเนาะ
พร้อมโอเค
ไปค่ะ
ไป
โชว์ละ
แป๊บเดียวเดี๋ยวมาแต่งตัวอยู่
แป๊บนึงอะ
ถ่ายแป๊บเดียวเดี๋ยว
ตรงไหน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ทาปากก่อน
ไม่ได้พี่ต้องอยู่มุมนี้เปล่า
บีต้องตรงนี้ เอาหนูจะมุมด้านหลังเหรอโอเคนะ
เฮ้ย เดี๋ยว เอามาถ่ายก่อน
อ๋อ โอเคได้ไหมขยับมาไหมขยับมา
ไม่เราต้องเอาขายาวๆนะ
ได้ อ๋อได้ขยาวขยาว อ๋อ ขอโทษ เอาแล้วลงไปเล่นน้ำทำไมแล้วเจน
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
อะไรเราถ่ายรูปให้บีแล้วตัวเองมานั่งอะไรตรงนี้ล่ะ
น้ำเข้าคอนแทคเลนส์เลย
แล้วทำไมลงไปเล่นน้ำแต่จะไปกินข้าวแล้วก็จะไม่ทันนะ
แล้วชุดฉันก็ไม่มีนะอะไรเนี่ย
รองเท้าน้ำ
แล้วใส่รองเท้าในน้ำได้ยังไงจะเล่นน้ำอ่ะ
แล้วเขาจะด่าเอาไหมเนี่ยไม่อยากจะด่าเนี่ยฮะ
แล้วพี่เขาจะว่าเอาเนี่ยเล่นไม่รู้เรื่อง
คนมันเยอะนะเนี่ย
เราอยากเล่นน้ำมันไม่ใส่บิกินี่แล้วไม่ไปกินข้าวเหรอทำอย่างเงี้ย
แล้วทำไมทำแบบนี้แล้วเดินไม่ดูเลยนาฬิกาหมดแล้วเนี่ย
ช่วยไหมช่วยไหมช่วยไหม
ชุดก็ไม่มีใส่แล้วเนี่ย เอาชุดมาน้อยแล้วจะไปกินข้าวยังไงเนี่ย
รู้ไหมนั่งไม่ดูอ่ะก็เป็นอย่างนี้แหละ
เอาก็หันแสงเข้าพระอาทิตย์ไงจะแต่งหน้าจะดูว่าหน้ามันได้หรือยังแล้วทำไมเดินไม่ดูก็เห็นว่าคนมันนั่งอยู่อ่ะ
เราก็รู้ว่าพี่ถ่ายรูปให้บีอยู่อ่ะหรืออยากเล่นน้ำนี่จะถ่วงเวลาไม่ไปหรอพี่จองโต๊ะไปแล้วนะ
ทำไมไม่ดูเดินทำไมไม่ดูแล้วไม่เห็นหรือไง
ไปเปลี่ยนชุดเลยงั้นน่ะแต่งตัวยิ่งนานอยู่ยังจะเล่นน้ำอีก
แล้วชุดมันก็ไม่มีเนี่ยกูจะพูดยังไงอายคนนะเนี่ย
ไม่เห็นต้องอายเลยเขาก็เล่นน้ำอยู่สระว่ายน้ำแต่ว่าควรจะอายตรงที่ว่าใส่รองเท้าเล่นน้ำทำไมก่อน
จะด่าก็ด่าดัง
<laughs> อะ
เห็นหน้าตอนลงไว้
ตรงนั้นแบบ
ยังเหรอ พี่นา
เอาอย่างนี้บอกก็ได้เดี๋ยวกลัวจะโกรธ
หนูไม่ทันแล้วล่ะ
เป็นแผนของบี
อุ้ย
<laughs> ก็พี่เห็นหนูแต่งตัวนานพี่ก็เลยแบบไม่ต้องไปกินแล้ว
ว่าแล้ว
cancel เป็นพรุ่งนี้แล้วมันนานมันเกินเวลาแล้วนัดไป 5:30 นี่จะ 6 โมงอยู่แล้ว
แล้วคือรีดผมทำผมเรียบร้อยแล้ว
ไม่เป็นไรสวยในสระน้ำน่ารักดีออก
คนอะไรใส่เท้าใส่แว่นลง
น่ารักเนาะ
คนอะไรทาแป้งในสระน้ำ
เองน่ารักอ่ะกดไหมนะโอเอ๋โอเอ๋โอเอ๋ไปไหนหรอ
ไม่ไปแล้วจะไปก็ไปเองเลย
ก็ไปพรุ่งนี้แล้วจ้า
ก็ไม่ไป
อ้าวงอนเลย
ไปแล้วไปเลยเคลียร์กันเองนะจ๊ะไม่เกี่ยวนะจ๊ะ
ไปแล้วไปแล้วจ้าทุกคนสำเร็จเนาะเรายัดเยียดว่าเราสำเร็จแล้วกันก็แต่งตัวนานดีนะแต่พี่นาแอบไปเปลี่ยนวันแล้วจริงๆต้องวันนี้นะพี่นาแอบไปเปลี่ยนวันพรุ่งนี้แล้วเพราะรู้ว่าไม่ทันแน่ๆเจนแต่งตัวนานแต่ตอนเนี้ยไปปลอบใจก่อนนะ <laughs> เหมือนหุ่นยายสาเลย
เนี่ยเนาะ ไม่รู้จะด่ายังไงเลยมากี่ครั้งเป็นอย่างนี้ทุกที
อุ้ย ชอบเธอเวลาเปียกอ่ะดูรัดรูปดี
Wow.
ไปแล้วเราไปแล้วโอ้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 ไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุด
รองเท้าเปียกหมดแล้วเนี่ย
เล่นน้ำกัน
ไม่ต้องไม่ไปไม่ไปแล้วจะไปก็ไปคนเดียวเลยไม่ไปแล้ว
แล้วแต่ไปเล่นน้ำดีกว่าถ้างั้นอ่ะไปค่ะทุกคนไปเล่นน้ำ ทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะพี่นาก็สะใจเอาคืนได้อย่างสาสมกับที่พี่นาโดนมาแค้นนี้มันต้องมีชำระอีกแน่นอนขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับดูคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ wichu Channel ด้วยนะคะพี่นาไปเปลี่ยนชุดเล่นน้ำก่อนเห็นเจนเล่นน้ำแล้วอิจฉาไปดีกว่า
จะเอาอย่างนี้ใช่ไหมจะไม่จบคลิปใช่ไหม